ฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับช่อง Everything is delightful วันนี้ก็มาผัดมะเขือยาว ผัดพริกแกงมะเขือยาวเนาะ มะเขือเคล็ดลับที่ทำให้มะเขือยาวของเราเนี่ยมันมีเขียวชอุ่มนะครับผมตลอดแล้วก็ เวลาผัดนะผมเขียวแล้วก็เวลาแช่น้ำน่ะให้เราใส่น้ำลงไปใส่เกลือลงไปหรือว่าใส่น้ำส้มสายชูลงไปก็ได้นะผมแต่ผมใส่ผงโซดา นะผงโซดาที่เขาไปทำพวกเบเกอรี่พวกเค้กกล้วยหอมแบบนี้สีขาว เราสามารถล้างผักได้ด้วยสามารถล้างห้องน้ำสามารถทำความสะอาดสามารถแบบซักผ้าได้นะผมผงโซดาจะมีประโยชน์เยอะ เขาจะไป ใส่กับเค้กกล้วยหอมหรือว่าใส่กับขนมกุ้ยช่ายเนาะประมาณนั้น เสร็จแล้วเราจะใส่ไก่เทียม กะเขาเรียกว่าโปรตีนเกษตรซึ่งอันนี้เขาจะเรียกว่าไก่อบรมควันซึ่ง อยากให้ไปซื้อมาเพราะว่ามันสามารถทำได้ทุกเมนู ทำได้ทุกเมนูเลยนะครับผมแล้วก็ใช้พริกแกงแดงนะครับผมพริกแกงแดง วัตถุดิบแล้วก็ใบโหระพานะผมจะมีความหอมอร่อย เมนูนี้จะเป็นเมนูที่มีประโยชน์มากๆเวลาเราเด็ดผัก ถ้าเราเด็ดทานเองเด็ดอย่างนี้ไม่มีปัญหา เด็ดอย่างนี้ไม่มีปัญหาเนาะเพราะเราทานเองแต่การทำอาหารที่มันละเอียดละอ่อนการเด็ดแบบนี้เป็นสิ่งที่บ่งบอกถึง เราเอาใจใส่เนาะนี่เราเด็ดแบบนี้ มันจะดีทำไมครับผมถ้าเราเด็ดเป็นก้านแบบนี้สวเคี้ยวได้ไหมสวเคี้ยวไม่ได้นะครับผมสวเคี้ยวไม่ได้นะครับทีนี้แล้วก็ถ้าเราไปทำโรงทาน มันบ่งบอกถึง เป็นภาพลักษณ์ขององค์กรเป็นหน้าเป็นตาให้กับพระอาจารย์นะครับผมแล้วก็เป็น หน้าเป็นตาให้กับหัวหน้าครัว นะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วก็เป็นหน้าเป็นตาให้กับเราทุกๆคนนั่นแหละนะครับผมประมาณนี้การที่เราเด็ดแบบนี้มันจะบ่งบอกถึงการที่เราเอาใจใส่การทำกับข้าวถ้าเราเอาใจใส่เข้าไปในเมนูอาหารจะทำให้รสชาติอาหารอร่อยญาติธรรมนะครับผมจะรับรู้รสชาติของตรงนั้นนะครับผมประมาณนี้ก่อนที่เราจะ ทำกับข้าวให้กับญาติธรรมทานหรือว่าทำให้กับเราทานก็ตาม เราไปที่โต๊ะเขาเรียกว่าไปที่เตาแก๊สสมมติบางคนใช้เตาถ่านใช้เตาถ่านบางคนใช้เตาแก๊สก็ใช้เตาแก๊สให้เราไปคำนับ3คำนับ สาธุในใจก็ได้สาธุ3ครั้งวันนี้เทพเจ้าเตาไฟเทพเจ้าเขาเรียกว่าถ้าภาษาจีนเทพเจ้าเจ้าจีนถ้าว่าแปลมาก็คือเทพเจ้าเตาไฟเทพเจ้าเตาไฟจะเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะว่าเทพเจ้าเตาไฟจะทำงานร่วมกับ เจ้าที่เจ้าทาง จะทำงานร่วมกับเจ้าที่เจ้าทาง เนื่องจากว่า บ้านนี้ทำความดีไม่ดีจะต้องรายงานให้กับเบื้องบนทราบ เจ้าที่กับเทพเจ้าตาไฟเนี่ยจะทำงานร่วมกันนะผม แล้วก็กับข้าวบางครั้งอ่ะสูตรไม่ครบ เครื่องปรุงไม่ครบ แต่อร่อย ขึ้นทำไมถึงอร่อยได้ล่ะ ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาหนุนส่งให้กับญาติธรรมได้ทานอาหารเจอร่อยๆนั่นเอง อันนี้ก็มาบอกเคล็ดลับนะผมของการเด็ดใบโหระพาหรือเด็ดใบต่างๆ มาร่วมศึกษามาร่วมแบ่งปันกันผมก็ทำกับข้าวไม่เก่งครับ พอไปได้นะผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลย เราก็ส่งน้ำอันนี้มันจะเป็นน้ำที่เราแช่ โซดาหรือว่า แช่เกลือหรือว่าน้ำส้มสายชูนะผมเราก็มาล้างก่อน ทีนี้ล้างนี้ก็ไม่ดำแล้วผมเราก็ต้องให้มันสะเด็ดน้ำเนาะเวลาเราไปผัดมันจะเขียวชอุ่มตลอดนะครับ ตั้งกระทะลงไป ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้พริกแกงแดงลงไปผัดนะครับ ใส่โปรตีนเกษตรลงไปเลยผัด ไก่อบรมควันนั่นเองนะครับ ใส่มะเขือยาวลงไป ใช้ไฟร้อนๆนะครับผม ผัดไปเลย มะเขือยาวเนี่ยเขาจะซับน้ำมันได้ดีเนาะถ้าเรา เขาเรียกว่าทานจะดีมากๆอย่างหนึ่งคือมันจะช่วยดูดซับคอเลสเตอรอลก็คือ ดูดไขมันเสียของเรานั่นเองนะครับผมซับไขมันเสียเอาไขมันดีเอาไว้เนาะประมาณนั้นมันก็ดีนะครับผมเพราะว่า แล้วก็ช่วยขับเสมหะของเราได้ด้วยนะครับผม ลดอาการปวดพงปวดฟันฟันพงฟันผุเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผมใช้ได้ดีมากๆนะผมมีแคลเซียมบำรุงหลอดเลือดหัวใจนะผมช่วย เขาเรียกว่าปรับสภาพของความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะปรุงกันเลย ใส่น้ำไปหน่อย ใส่รสดีเจไปใส่ซอสแม็กกี้ลงไป นะครับ ใส่น้ำตาลลงไปเนาะมันจะต้องออกรสชาติแบบ เขาเรียกอะไร เค็มๆหวานๆนะครับผมใส่ซอสยืดไปคือเขาเรียกว่าน้ำมันหอยเจนั่นแหละ แต่ในขวดเขาจะเขียนว่าซอสเห็ดหอมนะซื้อได้ตามห้างทั่วเครื่องปรุงเนี่ยซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลย นะครับผม ประมาณนี้ ใบโหระพาของเขาก็ดีมาก ช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับผมแก้อาจงอาเจียนได้ด้วย ทำให้เราเจริญอาหารใบโหระพานะ ตั้งกระทะลงไป ใส่น้ำมันลงไปนะครับ เดี๋ยวเราจะผัดพริกแกงใช้ไฟอ่อนๆนะครับ ใช้พริกแกงแดงลงไปผัดนะครับ ใส่โปรตีนเกษตรลงไปเลยผัด ไก่อบรมควันนั่นเองนะครับ ใส่มะเขือยาวลงไป ให้ไฟร้อนๆนะครับผม ผัดไปเลย มะเขือยาวเนี่ยเขาจะซับน้ำมันได้ดีเนาะถ้าเรา เขาเรียกว่าทานอ่ะจะดีมากๆอย่างหนึ่งคือมันจะช่วยดูดซับคอเลสเตอรอลก็คือ ดูดไขมันเสียของเรานั่นเองนะครับผมซับไขมันเสียเอาไขมันดีเอาไว้เนาะประมาณนั้นมันก็ดีนะครับผมเพราะว่า แล้วก็ช่วยขับเสมหะของเราได้ด้วยนะครับผม ลดอาการปวดพงปวดฟันฟันพงฟันผุเนี่ยใช้ได้เลยนะครับผมใช้ได้ดีมากๆนะผมมีแคลเซียมบำรุงหลอดเลือดหัวใจนะผมช่วย เขาเรียกว่าปรับสภาพของความดันโลหิตสูงได้ด้วยนะครับผม อันนั้นเราจะปรุงกันเลย ใส่น้ำไปหน่อย ใส่รสดีเจไปใส่ซอสแม็กกี้ลงไป นะครับ ใส่น้ำตาลลงไปเนาะมันจะต้องออกรสชาติแบบ เขาเรียกอะไร เค็มๆหวานๆนะครับผมใส่ซอสยืดไปคือเขาเรียกว่าน้ำมันหอยเจนั่นแหละ แต่ในขวดเขาจะเขียนว่าซอสเห็ดหอมนะซื้อได้ตามห้างทั่วเครื่องปรุงเนี่ยซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลย นะครับผม ประมาณนี้ ใบโหระพาของเขาก็ดีมากช่วยแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ นะครับผมแก้อาจงอาเจียนได้ด้วยทำให้เราเจริญอาหารใบโหระพานะ โอเคนะยังมีดำเคล็ดลับก็คือว่า พอเราผัดพริกแกงเสร็จแล้วน่ะ เอามะเขือไปผัดก่อนเลย ไปผัดก่อนเลยมันจะได้ไม่เขียวถ้าเราใส่โปรตีนเกษตรไปผัดไปคือพูดง่ายๆสรุปง่ายๆคือว่า ไฟไม่ร้อนซึ่งว่าทำกระทะใหญ่ไฟไม่ร้อนคือ ถ้าทำปริมาณเยอะเนี่ยถ้าเป็นใช้เตาแบบ เตาอาหารตามสั่งทั่วไปอ่ะเรียกเตาฟู่อ่ะมันจะดี อันนี้มันเป็นเตาครัวเรือนอ่ะเนาะประมาณนั้นแหละเราก็ชิมให้ได้รสชาติตามที่เราต้องการแล้วเราก็ปิดฝาไว้ก่อน ประมาณนี้ชิมได้แล้วเราก็ปิดฝาใส่ใบโหระพาลงไปเลย ต้องให้ไฟร้อนๆอีกถ้าไฟไม่ร้อนใบโหระพาก็จะ ไม่สลบนะครับ เขาเรียกว่าไม่สลบอะไรไม่สลบไปพอใบดำมีต่างหากพี่น้อง <laughs> ประมาณนี้แหละ เสร็จแล้วครับผัดมะเขือ ถ้าเราทำตามโรงทานนะจะบอกเคล็ดลับเวลาเราทำโรงทานหรือว่าผมไป ศูนย์ปฏิบัติธรรมอะไรเนี่ย เขาจะเอามะเขือเนี่ยไปทอดก่อน ไปทอดผ่านน้ำมันก่อน ไปทอดผ่านน้ำมันมันจะเขียวตลอดเวลาซึ่งจะบอกว่า มันก็ไม่ใช่ดีต่อสุขภาพต้องพูดว่าอย่างนี้แต่ว่าทำไมเราต้องทำเพราะว่า ถ้าสีสันไม่สวยงาม คนก็ไม่รับประทานแม่นบ่ใช่ไหมทุกอย่าง ภาพลักษณ์ต้องดูดีไปก่อนรสชาติช่างมันประมาณนี้นะ <laughs> แมนบออันนี้เราพูดเรื่องจริงนะประมาณนั้นคือเราไปซื้ออาหารตามอาหารทั่วไปเหมือนกันถ้าสีสันไม่น่ารับประทานคนก็ไม่ซื้อพี่น้องมันเป็นลักษณะแบบนี้ทุกวันนี้ถ้าเราทานเองอ่ะเราจะดี เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยทานของมันแล้วนะ เพราะอะไรเพราะเราเป็นไขมันในเส้นเลือดสูงมากๆนะครับผมตัวเล็กแต่ผมมีไขมันเยอะเพราะว่าผมไปทำโรงครัวเราน้ำมันมันก็ซ้ำ ต้องบอกว่าอย่างนี้พูดตรงๆนะครับผมถ้าเราแบบทำอย่างเงี้ยเราสามารถลดมันได้ลดกะทิได้ลดน้ำตาลได้นะครับผมไม่ใส่อะไรอย่างเงี้ยได้ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องทุกท่านครับผมเมนูนี้ก็ เขาเรียกว่าผัดมะเขือ ไก่อบรมควันเจเสร็จสิ้นแล้ว ก็วันนี้นอกเรื่องไปหน่อยนึง ซึ่งมันเป็นประโยชน์ของเราเนาะสิ่งที่เราบอกไป อาหารทุกอย่างถ้าเราทำทานเอง จะดีต่อสุขภาพมากๆ จากที่ผมเป็นพ่อครัวมานะ มันดีมากๆกว่าที่เราไปซื้อเขาต้องบอกว่าอย่างนี้ บอกไว้เลยว่ามันดีกว่านะครับผมหลีกเลี่ยงของทอดได้หลีกเลี่ยงไปหลีกเลี่ยงของมันกะทิได้หลีกเลี่ยงไปเลยนะครับผมถ้าเราไปซื้อ กินอาหารที่มัน ไม่ต้องมีน้ำมัน ไม่ต้องมีกะทิเวลาไปซื้อกินนะ ดีที่สุด